สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ มาทำข้อสอบนะคะแบบง่ายๆนะคะ ผ่านตัว palet TA นะ
ซึ่งเขาสามารถทำได้หลากหลายอย่างนะคะ มีฟีเจอร์รองรับนะคะ ทั้งในเรื่องของการทำแผนการสอนทำข้อสอบทำนู่นทำนี่นะคะ แต่ในวันนี้เราจะไปทำข้อสอบกันนะคะ ก็ให้ไปที่แบบข้อสอบแบบปรนัยนะคะ เข้ามาหน้านี้นะคะ เขาก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลนะคะ เช่น ระดับชั้น เราก็เลือกระดับชั้นไปนะคะ จากนั้นก็มาใส่หัวข้อหรือว่าวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ ทุกท่านก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ ว่าข้อสอบเนี่ยเราต้องการจะออกประมาณไหนนะคะ เราจะเลือกไฟล์เป็น ไฟล์ตัวของ ใบความรู้เราแนบเข้าไปด้วยนะคะ เป็นตัวของ PDF นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะกดสร้างข้อสอบตรงนี้ เขาก็จะทำการประมวลผลมานะคะ พร้อมกับแบบเฉลยนะคะมาให้เราด้วย ตอนนี้นะคะข้อสอบก็ได้ทำการออกมาแล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องตรวจดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันถูกต้องหรือเปล่าตามที่เราสอนหรือเปล่านะคะ หรือว่าข้อสอบมีการผิดเพี้ยนในส่วนไหนไปบ้างนะคะ ให้เรามา 10 ข้อนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ว่าเราต้องการกี่ข้อนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะใส่พร้อมเพิ่มนะคะจำนวน 30 ข้อ ตรงไปนี้นะคะ แล้วก็ทำการสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะหลังจากที่เขาประมวลผลเสร็จมาแล้วนะคะ ก็ให้ทำการจริงๆเราจะ คัดลอกลิงก์ตรงนี้สำหรับให้นักเรียนทำได้เลยนะคะ หรือจะคัดลอกข้อความก็ได้ หรือจะส่งออกก็ได้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะเอาใช้ไปเป็นไฟล์ Word ต่อนะคะ ก็จะทำการ ส่งออกเป็นไฟล์ Word นะคะ ประมาณนี้ แล้วมันก็จะอยู่ในรายการดาวน์โหลดของเรานะคะ จากนั้นก็ทำการเข้าไปดูได้เลยนะคะ มันจะชื่อว่าพวก multiple choice quiz อะไรประมาณแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็ให้คุณครูเนี่ยทำการปรับแต่งข้อสอบได้เลยนะคะ หรือว่าแสดงตัวอย่างก่อนก็ได้ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทำตามนะคะ ซึ่งทำได้อย่างง่ายๆมากเลยค่ะ